ต่อไป เราก็บอกว่าเราประเมินเพื่อพัฒนานะครับประเมินเพื่อพัฒนาไม่ใช่ประเมินเพื่อให้ผ่านการประเมินนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดคิดว่าเราประเมินเพื่อผ่านการส่วนใหญ่ก็ต้องคิดอย่างนั้นนะประเมินเพื่อผ่านถ้าท่านใดโรงเรียนใดสถาบันใดคิดว่าประเมินเพื่อผ่านนะแสดงว่าท่านแตะขอบล่างนะ แตะ minimum standard นะถ้าท่านกลัวไม่ผ่านเนี่ยแสดงว่าท่านแตะข้างล่างแต่ท่านกลัวว่าผ่านไม่ได้ดีมากแสดงว่าท่านแตะขอบบนฉะนั้นลองวัดลองนึกอยู่ในใจว่าท่านอยู่กลุ่มไหนใช่ไหมถ้าท่านกลัวสอบตกแสดงว่าท่านอยู่กลุ่มล่างมากเลย นะแต่ท่านกลัวสอบไม่ได้ที่หนึ่งแสดงว่าท่านอยู่กลุ่มสูงแต่ทั้งสองอย่างเนี่ยนะผมว่าทั้งสองอย่างก็เหอะต้องดูว่าประเมินเพื่อพัฒนาประเมินเพื่อพัฒนาหมายถึงอะไรมันต้องสะท้อนสภาพจริงออกมาถ้าดีสะท้อนดีถ้าไม่ดีสะท้อนที่ไม่ดีเพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าไม่ประเมินสภาพจริงออกมาเนี่ยเราจะไม่รู้ใช่ไหมมันก็เหมือนกับไปเข้าเครื่อง เอ็กซเรย์อย่างเงี้ยไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์แล้วเครื่องเอ็กซเรย์ไม่สะท้อนความจริงออกมานะจากที่เราป่วยแล้วสักเครื่องบอกว่าไม่ป่วยอย่างเงี้ยเราก็ตายวันหน้าเราก็ตายเหมือนกันผู้ประเมินเนี่ยเหมือนกับเอ็กซเรย์เข้าไปฉายภาพในสถานศึกษาพอเข้าไปฉายแล้วเห็นว่าจุดนั้นไม่ดีเนี่ยใช่ไหมเราไม่ดึงประเด็นนั้นออกมาไม่บอกออกมาอย่างเงี้ยนานวันไปตรงนั้นเนี่ยก็จะเกิดผลกระทบนะครับฉะนั้นตรงนี้ต้องสะท้อนภาพจริง เพื่อพัฒนาอยากจะฝากไปเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่หนึ่งนะ ก็คือขอให้อย่างเนี้ยผูกกับวิถีชีวิตโดยการเก็บข้อมูลเป็นรายไตรมาสในรายงานฉบับเดียวข้อที่สองขอให้ท่านเนี่ยกลับไปทำตัวบ่งชี้ ของท่านเองนะทำตัวบ่งชี้ของท่านเองหมายความว่ายังไงนะอาจารย์เนี่ยจะบอกให้นะตั้งแต่ก่อนเกิดสมศเนี่ยเขาคิด KPI กันนะผมก็คิด KPI ของคณะผม นะสมศคิดเยอะแยะผมคิดเยอะกว่าอีกเยอะเลยแล้วผมก็พวกเรามาช่วยกันตรวจตัวเองประเมินตัวเองแล้วก็ใส่คะแนนของเราไปช่องหนึ่งพอเสร็จแล้วยุคนั้นนะจุฬาเนี่ยจะส่งคนมาประเมินเนี่ยก็ไม่กล้าประเมินคณะหรอกก็เป็นตรวจเยี่ยมอย่างเงี้ยไปเยี่ยมเยียนพอคณะที่เยี่ยมมาเยี่ยมเฉยๆผมให้ลองใส่คะแนนตรวจก็ผมก็มีคะแนนช่อง2พอเสร็จแล้วพอจุฬามาตรวจจริงๆผมมีคะแนนช่อง3นะครับแล้ว พอสกอมาประเมินภายในเรามีคะแนนช่อง4สมศมาประเมินมีคะแนนช่อง5ผมมีคะแนน5ช่องเทียบอันไหนมัน confirm สูงอันไหน confirm ต่ำอันไหนไม่แน่นอนอย่างเงี้ยผมเอาข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ในการพัฒนาตัวเองฉะนั้นผมอยากจะฝากอาจารย์นะครับฝ่ายเลขาช่วยเก็บประเด็นนี้ให้ด้วยนะฝากอันที่1ก็คือทำรายงานฉบับเดียวให้เป็นวิถีชีวิตทุกรายไตรมาสฝากอันที่2ก็คือว่า ลุกขึ้นมา จับกลุ่มกันสร้างการมีส่วนร่วมโดยไม่ใช่ภาวะจำยอมมันช่วยกันคิดสร้าง KPI ของเราตอนนี้อาจารย์เจอ KPI 2 ชุด KPI ภายในกับ KPI ภายนอกภายในโดยต้นสังกัดภายนอกโดยสมศ. KPI ภายในของพื้นฐาน เป็น Official แล้วอุดมเป็น Official แล้ว KPI ของอาชีวะไม่เป็น Official เพราะมันยังไม่ได้ไปผ่านระบบที่ถูกต้องตามกฎกระทรวงเพราะกรรมการภายในยังไม่เกิดเลยนะครับฉะนั้นต้องเป็น Official ทีนี้อยากให้อาจารย์ไปดูนะว่า ตัวบ่งชี้ใด นะที่เราเด่น เรามีอะไรเด่นแล้วต้นสังกัดก็ไม่มาประเมินสมศ.ก็ไม่ประเมินเขียนมันขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ย นะอาจารย์ก็เฝ้าระวัง ไอ้ตัวบ่งชี้ที่เป็นสำเร็จของเป็นความปลาบปลื้มใจเป็นความสำเร็จของเราแล้วเขาก็ไม่มาตรวจเนี่ยเฝ้าระวังตรงนั้นให้มันดีอยู่ตลอดไปนะหรือให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นอย่าให้มันตกนะครับในขณะเดียวกัน นะ มองสวรรค์แล้วก็ต้องมองนรกด้วยเพื่อเผื่อไปสองทางนะมองต่ำเนี่ยนะมองสูงแล้วต้องมองต่ำด้วยมองต่ำก็คือมองว่ามีตัวใดบ้างที่เขายังไม่มาประเมินเราแต่เราต่ำนะโอ้ผมว่าตัวนี้จะเป็นประโยชน์มากในการพัฒนาตัวเองถ้าเรามองว่าตัวไหนเราต่ำไม่ต้องไปบอกใครไม่ต้องประจานไม่ต้องบอกใครรู้เรารู้กันเฉพาะในกลุ่มเสร็จแล้วไอ้ตัวต่ำเนี่ยอาจารย์ก็คอย watch ไปเทอมหนึ่งมันขึ้นไหม เทอมหน้ามันขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นคุยกันเราจะทำยังไงให้มันขึ้นนะครับแล้วก็อีกเทอมหนึ่งมันขึ้นไหมพยายามยกตัวนี้ให้ขึ้น รอบ4รอบ5รอบ6ไม่ว่าสมศสอสสพทไม่ว่าใครจะมาประเมินอย่างไรเนี่ยอาจารย์จะไม่สะทกสะท้านจะไม่เดือดร้อนเลย นะอันนี้ผมว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับตัวที่3ที่อยากฝากไปก็คืออยากให้ไปทำระบบ coaching อาจารย์ตอนนี้นะผมว่า คุณภาพเนี่ยต้องไปเน้นที่ลูกศิษย์ นะต้องไปเน้นในห้องเรียนคุณภาพต้องเน้นที่ศิษย์ต้องเน้นที่ห้องเรียนเพราะอะไร เราไปหลงให้ค่านิยมกับปริญญามากเกินไป กล้าพูดว่า จบปริญญาเอกมาใหม่ๆจากต่างประเทศเข้ามาในห้องสอนฉะไหนเลยจะสู้อาวุโสที่คร่ำหวอดอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีปริญญาสูงอย่างนั้นไม่มีทางสู้ได้หรอกนะครับตอนนี้มีสาขาวิชาที่ดีๆที่ยังน่าชมเชยแล้วเข้มแข็งอยู่อย่างเช่นแพทย์ทันตแพทย์พยาบาลพวกเนี้ยจบมาใหม่ๆจะแน่มาจากไหนนะจะสอบวอร์ดแพทย์อะไรนะมันไม่มีทางได้สอนต้องมาเจอพี่นะก็คือรุ่นพี่ที่สอนอยู่อันนี้ก็เป็นโค้ชนะเป็นโค้ชฉะนั้นผมก็อยากจะให้ท่านเอาระบบโค้ชเนี่ยเข้าไปใช้ในห้องเรียนนะสำคัญก็คือขออย่าให้เป็นภาวะจำยอมนะต้องเป็นด้วยความภูมิใจด้วยความพอใจสำคัญอยู่ที่ท่านอาวุโสท่านนั้นน่ะท่านจะยอมเป็นโค้ชให้ไหมนะแล้วก็ถ้าท่านยอมท่านรับได้กี่คนรับเด็กใหม่ได้กี่คนอย่างนี้ไม่นะท่านนี้รับคนหนึ่งท่านนี้รับสองคนท่านนี้รับสามคนทำไงอย่าให้เป็นภาวะต้องไปบีบบังคับแล้วโค้ชอะไรผมว่าโค้ชอันที่หนึ่งก็คือโค้ชวิธีการสอน ใช่ไหม นะโค้ชวิธีการสอนโค้ชประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยโอ้ถ้าเด็กมันเกเรอย่างนี้ไอ้คนจบมาใหม่ๆอาจจะมีเนื้อหาดีกว่าเราแต่เทคนิคการกำกับห้องเรียนมันต่างกันฝีมือต่างกันนะสังเกตนะ ยังนึกถึงแล้วบาปมากเลยตอนนั้นเรียนอำนวยศิลป์เนี่ย อาจารย์ที่จบ อักษรศาสตร์จุฬามาใหม่ๆนะสอนเก่งมากเลยแต่เราเห็นท่านเป็นเด็กอะ แล้วเราก็ลวนห้องมากเพราะกลัวว่าตัวเองก็จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้แล้วทั้งห้องก็พร้อมใจกันลวนอาจารย์ก็สอนไปด้วยน้ำตาอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนั้นถ้ามีโค้ชนะถ้ามีอาวุโสมาเป็นโค้ชนะผมว่าอาจารย์น่าสบายเลยจริงๆ โค้ชอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องโค้ชเรื่องการออกข้อสอบ อาจารย์นะอย่างที่เมื่อกี้ว่า O-NET GAT PAT เนี่ยออกด้วยคณะกรรมการนะเรายังหัวเราะเลย แล้วถ้าไม่ปิดกั้นตัวเองไปดูข้อสอบตัวเองที่ท่านออกด้วยตัวท่านเองสมัยเด็กๆสินะ ไม่รู้ออกไปได้ยังไงอย่างนี้อาวุโสก็จะช่วยโค้ชได้ถ้าโค้ชอย่างนี้เป็นไปได้ไหมเอาแหละฉันโค้ชคุณกี่ปีนะ2 ปีถ้าเกิด3 ปี4 ปีก็ว่ากันเอ๊ะเขาเก่งแล้วนี่เก่งแล้วไม่ต้องโค้ชนะเอาอย่าไปออกเองแล้ววันหลังไม่ต้องดูอย่างเงี้ยผมว่านะก็ขอฝากไว้นะจะได้เป็นการประเมินเพื่อพัฒนานะครับ